กินข้าวแม่ สูตรเด็ดเคล็ดลับการทำอาหาร วันนี้นะคะเราพากันมาที่ร้าน CQK Mala Hotpot ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราพากันมาที่สาขาซีคอนศรีนครินทร์ค่ะ
เกี่ยวกับอะไร
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศตอนแรกเลยนะคะ ที่เราเข้าร้านกันมานะคะ ยังไม่ได้สั่งอะไรนะคะ เขาก็จะมีเป็นแท็บเล็ตนะคะสำหรับสั่งเมนูอาหารต่างๆค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นอาหารที่เราสั่งมาทั้งหมดในรอบแรกค่ะ ที่เราสั่งมาค่ะก็จะมีมันฟองเต้าหู้นะคะ มีหมูนะคะ หมูเนี่ยจะจานละ 160 ค่ะ โดยประมาณถ้าจำไม่ผิดนะคะ แล้วก็จะมีกุ้งปั่นอันนี้เป็นจานเล็กนะคะ น้ำซุปนะคะทั้งหมด 3 น้ำซุปด้วยกันนะคะ ก็จะมีหม่าล่าน้ำมันออยนะคะ มีน้ำซุปกระดูกหมูค่ะ แล้วก็มีเป็นน้ำซุปฟักทองนะคะ ในราคา 380 บาทค่ะ แล้วเขาก็จะมีเป็นบาร์น้ำจิ้มนะคะ ก็ให้เราเนี่ยสามารถเลือกตักเองได้เลย สามารถปรุงรสเองได้เลย แต่ถ้าใครไม่สะดวกนะคะ อยากทานสูตรของทางร้านนะคะ ก็สามารถให้พนักงานนะคะทำให้ได้ค่ะ ก็น้ำจิ้มนะคะ ก็จะราคาคนละ 40 บาทค่ะ น้ำซุปของเขานะคะ ก็จะสามารถหมุนได้แบบนี้เลยนะคะ ก็คือสามารถวนได้ทั้งโต๊ะเลยค่ะ สำหรับใครที่มีบัตรสมาชิกนะคะของทางร้านนะคะ ก็จะสามารถลดค่าอาหารนะคะ โดยไม่รวมน้ำจิ้ม เครื่องดื่ม แล้วก็น้ำซุปนะคะ ลดไปเลยนะคะ 30% ค่ะ เฉพาะค่าอาหารเท่านั้นนะคะ แต่วันนี้นะคะเราก็เลือกสมัครสมาชิกไปเลยค่ะ โดยบัตรสมาชิกนะคะก็จะอยู่ที่ราคา 500 บาทค่ะ แต่บัตรสมาชิกของเขาเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะคะ ตลอดอายุการใช้งานเลยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะที่เราสั่งมาเราก็มาเริ่มทานกันได้เลยค่ะ บางคนนะคะถ้าไม่ชอบเป็นน้ำจิ้มถั่วนะคะ ก็สามารถทานเป็นน้ำจิ้มสุกี้ได้นะคะ ทางร้านเขาก็จะมีน้ำจิ้มสุกี้ให้ด้วยเช่นกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราเห็นโต๊ะอื่นเขามีมังกรนะคะ เราก็ต้องสั่งมังกรกันมาด้วยค่ะ แต่ว่าตัวมังกรเนี่ยก็จะเป็นเนื้อติดมันนะคะ ก็ราคาประมาณ 200-300 มั้งคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็คือราคาโอเคเลย แล้วก็ได้เนื้อมาเยอะนะคะ เนื้อนุ่มอร่อยดีค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็มีเซอร์ไพรส์วันเกิดเล็กๆนะคะของคุณแม่นะคะที่เราเตรียมกับทางร้านไว้ให้นะคะ ทางร้านเนี่ยถ้าใครที่ต้องการจะมีให้เซอร์ไพรส์วันเกิดนะคะ ก็สามารถติดต่อกับทางร้านไว้ล่วงหน้าได้เลยนะคะ โดยของเรานะคะเราก็เป็นการจองคิวนะคะกับทางร้านนะคะ ไปทางเว็บไซต์ของทางร้านเลยนะคะ จองคิวไปวันเวลาแล้วก็แจ้งไปว่าเป็นวันเกิดนะคะ แล้วทีเนี้ยทางร้านเขาก็ติดต่อกลับมาค่ะ เราก็เลยได้มีวันเกิดแล้วก็มีเค้กแบบนี้น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ถ้าใครที่ชื่นชอบการทานหม่าล่าฮอตพอตนะคะ ก็สามารถไปลองทานกันได้เลยนะคะ เขามีร้านหลายสาขามากมายให้เลือกเลยค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ